สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง eazycal ติว Calculus มหาลัยนะคะ และสำหรับ episode นี้ในวันนี้นะลูก สิ่งที่พี่อยากจะเอามาติวน้อง นั่นก็คือเรื่องของการดิฟฟังก์ชันตรีโกณนั่นเองนะฮะ หลายคนเจอ คำนี้แล้วเป็นไงลูก ส่ายหัวหนีบอกโอ้โอ้ no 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 แต่จริงๆน้องใจเย็นก่อนลูก จริงๆการดิฟฟังก์ชันตรีโกณนะฮะไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ น้องแค่จำสูตรให้ได้ รับรองน้องดิฟได้ฉลุยเลยนะ หลายคนก็บอกเฮ้ยพี่สูตรยากหนูจำได้ อ่ะพี่บอกเลยค่ะ ถ้าเกิดเอาจริงๆนะ ถ้าใครเมมน้อยเนี่ย เรื่องนี้น้องจำแค่สองสูตรก็พอนะฮะ ทีนี้สองสูตรนี้มีอะไรบ้าง อ่า อยากรู้แล้วใช่ไหม งั้นมาดูพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่พี่จะไปเฉลยสองสูตรนั้นนะลูก พี่อยากจะทวนตรงนี้นิดนึง ถ้าเกิดน้องพูดถึงตรีโกณ น้องทุกพูดถึงตรีโกณทุกคนจำได้เนอะ ตรีโกณก็คืออะไรคะ ตรีโกณก็คือฟังก์ชันที่ติดอะไรลูก sin cos tan จำได้ใช่ไหม และนอกจาก sin cos tan ยังมีอีกสามตัวก็คืออะไรคะ ก็คือ cosec นะครับ sec แล้วก็อะไรลูก cot จำได้ใช่ไหม โดยที่ cosec cosec อ่ะ อันนี้พี่รีวิวนิดนึง cosec นี่คืออะไรคะหนึ่งส่วน sin ใช่ไหมคะ sec นี่คืออะไรลูกหนึ่งส่วน cos แล้ว cot ก็คืออะไรคะ cot ก็คือหนึ่งส่วน tan โอเคไหมทันพี่โนฉะนั้นเนี่ยแน่นอนที่สุดที่หลายคนบอกว่ามันเยอะเยอะๆสูตรเยอะเพราะนี่ไงลูก เพราะเวลาน้องจะดิฟฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยน้องต้องจำดิฟ sin ดิฟ cos ดิฟ tan ดิฟ cosec ดิฟ sec ดิฟ cot นะฮะฉะนั้นน้องต้องจำหกสูตรใช่ไหมฮะ แล้วหกสูตรหลายคนก็บอกพี่ไม่มีปัญญาหรอกนะครับ อ่ะพี่บอกเลยค่ะ ถ้าน้องไม่มีปัญญาจำหกสูตรนะฮะ พี่ขอแค่สองสูตรก็พอ แล้วสองสูตรที่พี่ขอสองสูตรที่พี่ขอก็คือสองสูตรนี้ค่ะลูก ก็คือ sin กับ cos นะครับ กาดอกจันไว้เลย คือดิฟตัวอื่นน่ะไม่ต้องจำ จำแค่สองตัวก็คืออะไรคุณลูก ดิฟ sin กับดิฟ cos โอเคนะฮะ ทีนี้ดิฟ sin กับดิฟ cos อ่ะดิฟ sin กับดิฟ cos สูตรมันว่าไงใช่ไหมลูก เอาตัวแรกก่อนค่ะ ตัวแรกก็คืออะไรลูก ตัวแรกก็คือดิฟ sin ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดน้องดิฟ sin x เทียบกับ x น้องจำไว้เลยค่ะว่าดิฟ sin ได้ cos จบ ดิฟ sin ได้ cos เห็นไหมจำง่ายๆนะครับ ในขณะที่สูตรที่สองค่ะ สูตรที่สองก็คืออะไรลูก ก็คือสูตรดิฟ cos ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดน้องดิฟ cos x น้องจำไว้เลยว่าตัวนี้น้องจะได้อะไรคะ ลบ sin โอเคไหมคะ ฉะนั้นอันเนี้ยอีสองสูตรเนี่ยแหละ คือสองสูตรที่พี่ขอให้น้องจำนะครับ ดิฟ sin ได้ cos ดิฟ cos ได้ลบ sin โอเคไหมฮะ แล้วพอน้องจำสองสูตรนี้ได้ปุ๊บ หลายคนถามพี่บอกพี่แล้วสูตรที่เหลือล่ะ อ่า สูตรที่เหลือจริงๆพี่บอกให้ มันมาจากสองสูตรเนี่ยแหละ มันมาจากสองสูตรนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ ถ้าไม่เชื่อ อ่ะ เราลองมาดูพร้อมกันลูก เราลองมาดูพร้อมกัน นะฮะเราลองมาดูพร้อมกัน สมมุติพี่บอกว่าพี่บอกว่าพี่จะหา diff cosec diff cosec บางคนบอกเฮ้ยจำสูตรไม่ได้นะฮะจำสูตรไม่ได้ก็ไม่ต้องจำลูก น้องจะหาว่า diff cosec x เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมและ diff cosec x เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้ใช่ป่ะเพราะน้องรู้อยู่แล้วนี่ว่า cosec คืออะไรครับ cosec ก็คือหนึ่งส่วนไซน์จริงไหม cosec คือส่วนกลับของไซน์โอเคไหมคะแล้วพอ cosec เป็นส่วนกลับของไซน์ปุ๊บเนี่ยน้องจะหาว่า diff cosec x เป็นเท่าไหร่น้องก็เป็นไงลูกอ่าน้องก็แค่ diff หนึ่งส่วนไซน์หรือก็คือ diff ไซน์กำลังลบหนึ่งใช่ไหมคะแล้วพอน้องจะ diff ไซน์กำลังลบหนึ่งอ่าเดี๋ยวพี่เขียนดีๆก่อนปุ๊บปุ๊บอ่าน้องจะ diff ไซน์กำลังลบหนึ่งใช่ไหมฮะน้องจะหาว่าเฮ้ย diff ตัวนี้เป็นเท่าไหร่แน่นอนที่สุดน้องยัง diff มันตรงๆไม่ได้แต่เวลาน้องจะ diff ตัวนี้น้องต้องใช้อะไรลูกใช้ chain rule ใช่ไหมฮะน้องก็แค่มอง sin x เนี่ยมอง sin x ให้เป็น u chain rule น้องต้องแม่นๆแล้วนะลูกมอง sin x ให้เป็น u นะฮะน้องก็เป็นไงลูกน้องก็แค่ diff u กำลังลบหนึ่งเทียบกับ u แล้วก็คูณกับอะไรครับ diff u เทียบกับ x นึกออกใช่ไหมใช้ chain rule เลยนะฮะแล้วพอน้อง diff อ่า u กำลังลบหนึ่งเทียบกับ u ค่ะลูก diff u กำลังลบหนึ่งน้องก็ได้อะไรครับอ่าลบหนึ่งตบลงมานะครับเสร็จแล้วเลขชี้กำลังเป็นไงคะลดลงเป็นหนึ่งโอเคไหมจ๊ะแล้ว u u น้องก็แทนด้วยอะไร u ก็แทนด้วย sin x จบนะฮะอันนี้ก็คือ diff u กำลังลบหนึ่งเทียบกับ u ใช่ไหมเสร็จแล้วน้องก็คูณกับอะไรคะคูณกับ diff u เทียบกับ x และ diff u เทียบกับ x ก็คืออะไรคะก็คือ diff sin x เทียบกับ x และ diff sin ได้อะไรลูก diff sin ได้ cos ทันพี่ไหมโอเคเนอะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้องเห็นไหมน้องเจนทีค่ะเป็นตัวนี้ตัวนี้เท่ากับอะไรลูกอ่าตัวนี้เท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วย sin กำลังลบสองใช่ไหม sin กำลังลบสองก็คืออะไรคะก็คือ sin x คูณ sin x ใช่ไหมลูกเสร็จแล้วก็คูณกับอะไรคะคูณกับ cos x โอเคไหมจ๊ะทันพี่เนอะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออะไรคะหนึ่งส่วน sin หนึ่งส่วน sin ก็คืออะไรคะก็คือ cosec หนึ่งส่วน sin ก็คือ cosec โอเคป่ะในขณะที่ cos ส่วน sin cos ส่วน sin ก็คืออะไรครับส่วนกลับของ sin ส่วน cos ใช่ไหมแล้ว sin ส่วน cos ก็คือ tan ใช่ไหมคะฉะนั้นส่วนกลับของ tan ก็คืออะไรจ๊ะส่วนกลับของ tan ก็คือ cot โอเคป่ะทันพี่เนาะฉะนั้นน้องจะทันทีค่ะว่าเนี่ยเห็นป่ะ diff cosec x diff cosec x น้องก็ได้อะไรคะได้ลบ cosec cot นะคะก็เป็นสูตรที่เราจำกันมาโอเคไหมจ๊ะทันพี่เนาะอ่ะ diff cosec ผ่านไปแล้วบางคนอาจจะบอกว่าพี่พี่งั้น diff tan น่ะ diff tan อ่า diff tan เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ diff tan เป็นเท่าไหร่อ่าน้องก็ลองดูเลยจ้ะ diff tan ลูก diff tan tan คืออะไรนะฮะอ่าเดี๋ยวพี่เขียนก่อน diff tan diff tan ใช่ไหมฮะ แล้วพอเนิร์ดน้องจะหา diff tan น้องจะหา diff tan น้องก็ลุยเลยค่ะ เอา tan ก่อน tan คืออะไรนะลูก tan คือ sin ส่วน cos ใช่ไหมครับ ถ้าเคยจำตัวนี้ไม่ได้น้องต้องจำเลยนะฮะอันนี้สำคัญนะลูก tan คือ sin ส่วน cos นะครับ แล้วพอน้องจะหาว่าเนี่ย diff sin ส่วน cos เป็นเท่าไหร่น้องหาได้ปะหาได้ใช่ไหมคะ น้องก็แค่มองเนี่ย sin ให้เป็นบนมอง cos ให้เป็นล่าง ดิฟบนหารล่างน้องก็ใช้อะไรจ๊ะ ใช้ดิฟผลหารใช่ไหมคะ และดิฟบนหารล่างน้องก็ได้ตัวนี้เท่ากับอะไร น้องก็ได้ตัวนี้เท่ากับล่างก็คือ cos x ใช่ไหม คูณกับดิฟบนนะครับ ดิฟบนก็คือ diff sin diff sin ก็ได้ cos ทันไหมคะ เสร็จแล้วก็ลบกับบน บนก็คืออะไรครับ บนก็คือ sin ทันป่ะ แล้วก็คูณกับ diff cos diff cos ก็ได้อะไรลูก diff cos ก็ได้ลบ sin โอเคป่ะ แล้วลบชนลบเป็นบวกนะจ๊ะ แล้วก็ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยล่างกำลังสอง ล่างกำลังสองก็คืออะไรลูก cos x ทั้งหมดกำลังสอง ทันพี่เนาะแล้วพอน้องได้ตัวนี้ปุ๊บ อุ้ยตายไว้กรีดเห็นอะไรบางอย่างไหมเออ ข้างบนเป็นอะไรคะ cos กำลังสองบวก sin กำลังสองใช่ไหมลูก แล้ว cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเอกลักษณ์ตรีโกณสอนเราไว้ว่าตัวนี้เท่ากับหนึ่งใช่ปะ cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะฮะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะลูก เป็น diff tan diff tan น้องก็ได้อะไรคะ เห็นปะ diff tan น้องก็ได้หนึ่งส่วน cos กำลังสองใช่ไหม แล้วหนึ่งส่วน cos กำลังสองก็คืออะไรคะ ก็คือ sec กำลังสองโอเคปะมันก็คือสูตรที่น้องท่องกันมาเรื่อยๆ ทันพี่นะจ๊ะ ฉะนั้นสรุปนะฮะ ถ้าน้องจะดิฟตรีโกณตัวที่เหลือพี่ไม่พิสูจน์แล้วละกันเนาะ น้องไปนั่งทำได้ฮะ มันไม่ใช่การพิสูจน์อะไรวุ่นวายเลยนะ มันเป็นการใช้ความรู้ตรีโกณเนี่ยนะฮะ ใช้ความรู้ตรีโกณเนี่ยมาหาตัวที่เหลือนะจ๊ะ แต่สรุปเลยนะฮะ การดิฟฟังก์ชันตรีโกณนะครับ หลักๆเลยพี่ขอร้องน้องเลยต้องจำให้ได้กี่ตัวครับ สองตัวแน่ๆ ก็คือดิฟไซน์ได้ cos ดิฟ cos ได้ลบไซน์โอเคไหมฮะ เกินความสามารถไหม ไม่เกินเนอะดิฟไซน์ได้ cos ดิฟ cos ได้ลบไซน์โอเคนะจ๊ะ อ่ะ แล้วพอน้องจำสองตัวนี้ได้ปั๊บ น้องจำสองตัวนี้ได้ปั๊บ น้องลองมาดูตัวอย่างแล้วกันนะฮะ ลองมาดูตัวอย่างแล้วกัน อ่ะ น้องลองมาดูตัวอย่างข้อนี้ดีกว่าจ้ะ สมมุติพี่บอกว่า อ่ะ พี่บอกว่าคราวนี้เป็นตัวอย่างการดิฟจริงจังนะนะ สมมุติพี่บอกว่า เฮ้ย พี่อยากจะหาดิฟนะฮะ sin x กำลังสองลบ สอง x เทียบกับ x อ่า พี่อยากจะหาว่าเนี่ยดิฟตัวนี้เป็นเท่าไหร่ ทันนะฮะ แล้วพอน้องจะหาว่าดิฟตัวนี้เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดทุกคนมองออกเนอะ น้องยังเป็นไงลูก น้องยังดิฟเข้าไปตรงๆไม่ได้ ใช่ไหมครับ เพราะว่าสูตรที่น้องจำมา สูตรที่น้องจำมา น้องจำแต่อะไรลูก น้องจำแต่ดิฟไซน์ได้อะไรคะ ได้ cos นึกออกใช่ป่ะ แต่ข้อนี้มันเป็น diff อีกก้อนหนึ่งเทียบกับ x อ่ะ มันไม่ใช่ diff sin x เทียบกับ x อ่ะ ใช่ป่ะคะ diff sin x เทียบกับ x แน่นอนที่สุดได้ cos x แต่ถ้าเกิด diff อีก้อนนี้เทียบกับ x เอ้า เป็นเท่าไหร่ ใช่ไหม เรายังหาตรงๆไม่ได้ แต่แน่นอนที่สุดตัวนี้น้องสามารถหาได้ ถ้าน้องเป็นไงลูก ใช้ chain rule นะฮะ ใช้ chain rule แล้วก็มองตัวนี้ให้เป็นอะไร มองให้เป็น u ทันพี่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดน้องมองตัวนี้ให้เป็น u น้องดูนะฮะ diff sin u เทียบกับ u แน่นอนที่สุดทุกคนตอบได้ก็ต้องเป็นอะไรลูก cos u จริงไหมฮะ diff sin x เทียบกับ x คือ cos x ใช่ไหมลูก diff sin u เทียบกับ u ก็ต้องได้อะไร cos u ทันพี่ว่า แล้วพอน้องมองอีกก้อนนี้ทั้งก้อนให้เป็น u นะฮะ น้องจะหาว่า diff sin u เทียบกับ x เป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เป็นไงลูก น้องก็แค่ diff sin u เทียบกับ u ก่อน แล้วค่อยคูณกับ diff u เทียบกับ x นึกออกใช่ป่ะ และ diff sin u เทียบกับ u หมูเลยค่ะ diff sin u เทียบกับ u ก็ได้เลยลูก ก็ได้ cos u ใช่ป่ะฮะ แล้ว u ก็คือ x กำลังสองลบ สอง x ทันพี่ไหม เสร็จแล้วก็คูณกับ diff u เทียบกับ x และ diff u เทียบกับ x ก็ได้เลยลูก สอง x ลบสอง ใช่ไหมคะ diff x กำลังสองลบ สอง x เทียบกับ x ก็ได้เลยลูก สอง x ลบสอง ทันพี่ไหม ฉะนั้นจบเนี่ยเห็นป่ะ <laughs> น้องได้ตัวนี้เป็นคำตอบ ง่ายๆนะฮะ ง่ายๆ โอเคไหมคะ เห็นไหม ตรีโกณเนี่ยน้องจำสองสูตรนี้ได้ชีวิตน้องง่ายเลยนะ อ่ะ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ลองดูข้อที่ซับซ้อนบ้างแล้วกันเนาะ ลองดูข้อที่ซับซ้อนบ้างแล้วกัน สมมุติพี่บอกว่า พี่บอกว่า พี่อยากจะ diff ลูก พี่อยากจะ diff อ่า sin นะครับ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนะครับ แล้วคูณกับ cos กำลัง สอง x อ่า พี่อยากจะหาว่า เฮ้ย diff ตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ แล้วพอน้องจะหาว่า diff ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ น้องหาได้ปะ หาได้ใช่ไหมคะ หาได้ แต่ตรงนี้พี่โน้ตนิดนึงนะฮะ น้องหลายคนชอบสับสนตรงนี้เนาะ ฉะนั้นตรงนี้พี่แอบโน้ตให้น้องนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดน้องเขียน cos กำลัง สอง x มันหมายถึงอะไรคะ มันหมายถึง cos x คูณ cos x ทุกคนรู้เนาะ แต่ถ้าเกิดน้องเขียน cos x กำลังสอง ตัวนี้จะหมายถึงอะไรคะ เออ ตัวนี้จะหมายถึง cos ของ x กำลังสอง โอเคไหมคะ ฉะนั้นตัวนี้ต่างกัน ฉะนั้นตัวนี้มันคืออะไรลูก ตัวนี้มันคือ cos x คูณ cos x ใช่ไหมคะ แล้วพอน้องจะหาว่า เฮ้ย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้นะฮะ ผลดิฟเป็นเท่าไหร่นะนะ ผลดิฟเป็นเท่าไหร่น้องหาได้ปะ หาได้ใช่ไหมฮะ น้องก็ลุยเหมือนเดิมเลยเนี่ย มองตัวนี้ให้เป็นอะไรจ๊ะ มองตัวนี้ให้เป็นหน้านะฮะ มองตัวนี้ให้เป็นหลังใช่ไหม แล้วน้องก็แค่เป็นไงจ๊ะ ดิฟผลคูณ ดิฟหน้าคูณหลัง ทันนะฮะ แล้วพอน้องจะดิฟหน้าคูณหลัง ตัวเองก็ใช้สูตรเลยจ้า ดิฟหน้าคูณหลัง น้องได้ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก น้องได้ตัวนี้เท่ากับหน้าดิฟหลังใช่ไหมครับ แล้วหน้าก็คืออะไร หน้าก็คือ sin x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนะครับ ดิฟหลังก็คืออะไรลูก ก็คือดิฟ cos กำลัง สอง x ใช่ไหมอันนี้ก็คือหน้า diff หลังนะคะ เสร็จแล้วก็บวกกับอะไรจ๊ะ บวกกับหลัง diff หน้าใช่ปะแล้วหลังก็คืออะไรคะ หลังก็คือ cos กำลัง สอง x นะครับ แล้วก็ diff หน้า diff หน้าก็คืออะไรลูก ก็คือ diff sin x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งโอเคปะจ๊ะ แล้วพอน้องได้บรรทัดนี้เสร็จปั๊บเนี่ย น้องอยากจะหาว่าเฮ้ยผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ น้องแค่เป็นไงจ๊ะ เออ น้องแค่ diff สองตัวนี้ให้เสร็จใช่ปะ diff สองตัวนี้ให้เสร็จ น้องก็จะสรุปคำตอบได้นะจ๊ะ แล้วพอน้อง diff สองตัวนี้อ่ะน้องมาดูบนกระดานจ้ะ diff cos กำลัง สอง x เทียบกับ x น้องจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดน้องก็ต้องเป็นไงลูกอ่าน้องก็แค่มอง cos x ให้เป็นอะไรคะ มอง cos x ให้เป็น u ใช่ไหม แล้วพอน้องมอง cos x ให้เป็น u ปุ๊บ น้อง diff ได้ยัง diff ได้แล้วนะครับ น้องก็แค่ diff u กำลังสองเทียบกับ u ก่อน แล้วค่อยคูณกับ diff u เทียบกับ x ทันพี่ไหม และ diff u กำลังสองเทียบกับ u น้องก็ได้อะไรคะ น้องก็ได้ สอง u ใช่ไหมสองตกลงมาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งฉะนั้นน้องก็ได้ สอง u หรือก็คือ สอง cos x นะครับ เสร็จแล้วก็คูณกับ diff u เทียบกับ x ใช่ไหมฮะ ก็คือ diff cos x เทียบกับ x diff cos x เทียบกับ x diff cos ได้เลยลูก diff cos ได้ลบ sin ทันพี่เนาะสูตรจำได้นะฮะฉะนั้นน้องเจ้นทีนะลูก ไอ้ก้อนแรก ไอ้ก้อนแรกตัวเนี้ย diff เสร็จปุ๊บได้อะไรคะ ได้ตัวนี้ ทันนะฮะ เสร็จแล้วถัดมาค่ะลูกก้อนที่สองอ่ะ diff ก้อนที่สอง diff ให้เรียบร้อยเลยแล้วกันนะฮะ diff ก้อนที่สองค่ะลูก น้องจะ diff ว่าเฮ้ย ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เนาะตัวนี้เป็นเท่าไหร่ เหมือนข้อเมื่อกี้นี้เลย diff sin อีก้อนนี้เทียบกับ x ใช่ไหมลูก น้องก็แค่เป็นไงคะอ่าน้องก็แค่มองอีก้อนนี้ให้เป็น u ใช่ไหม แล้วน้องก็ diff sin u เทียบกับ u ก่อน แล้วค่อยคูณกับ diff u เทียบกับ x ใช่ไหมคะ แล้วพอน้อง diff sin u เทียบกับ u diff sin ได้เลยลูก diff sin ได้ cos นะจ๊ะ ฉะนั้นตัวแรกน้องก็ได้อะไรคะ น้องก็ได้ cos u โอเคไหม ตัวแรกน้องก็ได้ cos u นะฮะ อ่ะ พี่เขียนมาเลยได้ cos u แล้ว u ก็คือ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งใช่ไหม ถามพี่ว่า diff sin u เทียบกับ u ได้ cos u นะฮะ เสร็จแล้วก็คูณกับอะไรลูก diff u เทียบกับ x ใช่ไหม และ diff ตัวนี้เทียบกับ x diff ตัวนี้เทียบกับ x น้องก็ได้อะไรจ๊ะ สอง x ลบสองทันนะฮะ diff ตัวนี้เทียบกับ x ใช่ไหมเออสองตกลงมาเป็น สอง x ใช่ไหมลูก แล้วเสร็จแล้ว diff ลบ สอง x ก็ได้ลบสองนะฮะ ไอ้ตรงนี้ทุกคนมี basic เนอะ diff ได้เนอะแล้วพอน้อง diff ตัวนี้ได้อันนี้นะฮะ diff ตัวแรกได้อันนี้ น้องจะหาว่าเฮ้ย แล้วคำตอบสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ น้องหาได้ยัง หาได้แล้วนะฮะ ตัวที่เหลือน้องก็เป็นไงจ๊ะ ลอกมาเลยตรงๆ ใช่ไหมอ่ะ ฉะนั้นอีตัวหน้าปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวพี่ copy มาเลยแล้วกัน อีตัวหน้านี้ปุ๊บ พี่ก็เป็นไงฮะ copy มาใส่นี้ ปึ้ง โอเคปะก็เป็นตัวนี้คูณตัวนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็บวกกับบวกกับตัวที่สอง ตัวที่สองก็คืออะไรฮะ ก็คือนี้ cos กำลัง สอง x ใช่ปะ cos กำลัง สอง x แล้วก็คูณกับอะไรลูก อ่า คูณกับผลดิฟที่เราได้เมื่อกี้นี้นะคะ คูณกับผลดิฟที่เราได้เมื่อกี้นี้ ปึ้ม จบนะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะลูก ว่าเฮ้ยคำตอบสุดท้ายคืออะไรจ๊ะ คำตอบสุดท้ายก็คือตัวนี้นะฮะ แอบยาวนิดนึง แต่ไม่ยาวเกินความสามารถของเรา ทันพี่เนาะโอเคนะครับ ฉะนั้นสรุปค่ะลูกสรุปปั๊บนะครับ ถ้าถ้าน้องจะดิฟฟังก์ชันตรีโกณนะฮะ ถ้าใครขยันจำหกสูตรเนาะน้องไปเปิดหนังสือจำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า หก สูตรแม่งเยอะไป พี่บอกเลยน้องจำแค่เป็นไงครับ สอง สูตรหลักก็พอ โอเคไหมครับ แล้วที่เหลือที่เหลือน้องก็เป็นไงลูก อ่าที่เหลือน้องก็ต้องเป็นไงคะทำโจทย์พลิกแพลงนะครับ แล้วโจทย์พลิกแพลงพี่บอกเลยจ้ะ มันจะคล้ายๆกับโจทย์ที่พี่ยกมาให้น้องดูเลย ก็คือเขาจะเอาไปประยุกต์กับ chain rule หรือ product rule หรือ quotient rule นะครับ แล้วแต่เขาเลยนะฮะ และสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะลูก โชคดี and สวัสดีค่ะ